กฎาคม นะครับพุทธศักราช2567ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง
ไม่เป็นไรนะคุณผู้ใหญ่ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวขอบัตร
40
นี่เขาเพิ่งจับไปเมื่อไม่กี่วันเองนะ
ถ้าเช็คเนี่ยนะพี่
ยึดไปด้วยพี่ใช่ครับ เดี๋ยวรับเอา เรียงยัดประเภทไว้
อย่าคิดมาก ผมกินปกติไม่ได้กินแล้วไปหาเรื่องไปสร้างปัญหาให้ใคร
ผมรถยนต์ โอ้ ซื้อรถยนต์หน่อย
ไม่ เติม
มันมีข้อมูลส่งอยู่แต่มัน